สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิดและครูน้องนะคะก็จะมาแนะนำนะคะสินค้าตัวขายดีเลยนะคะนั่นก็คือแป้ง Tellme สปอร์ต สี่ สูตร แต่ว่านะคะยังมีเพื่อนๆพี่ๆ บี เอ นะคะอีกหลายๆท่านที่มีคำถามนะคะคุณน้องหรือว่ามีข้อข้องใจเกี่ยวกับแป้ง Tellme สปอร์ตทั้ง สี่ สูตร วันนี้เราจะให้คุณน้องนะคะแนะนำว่าแป้ง Tellme สปอร์ต สี่ สูตร มีสูตรอะไรบ้างนะคะ และแต่ละสูตรนี้เขามีจุดเด่นนะคะ หรือว่าจุดขายอย่างไรบ้าง เชิญคุณน้องได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับแป้ง Two Way นะคะ เดี๋ยวอ่าเราจะมาพบกับอ่าเขาทั้ง สี่ สูตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่สูตรแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ
สูตรแรกนะคะก็จะเป็น Sport Sun Control นะคะ ก็อ่าจะเป็นขอบสีส้ม
อ่ะขอบสีส้ม
นะคะ ตัวนี้อ่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สำหรับท่านที่ต้องการปกปิดเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งติดทนนานนะคะ แล้วก็สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ
ค่ะ
สีแป้งไม่เปลี่ยนเวลาเหงื่อออก
อ๋อค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่อ่าเล่นกีฬากลางแจ้งนะคะ ว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถใช้ได้เลยนะคะอ่า
โอ้ดีมากๆเลยสูตรถัดมา
อ่า ก็จะต่อไปจะเป็นสูตรที่สองนะคะก็
ค่ะ
Spot Oil Control นะคะก็จะเป็นอ่านะคะ
ค่ะ แถบสีชมพู
แถบสีชมพูนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าสูตร Oil Control นะคะ จะเหมาะกับลูกค้าที่ผิวผสมนะคะ
ค่ะ
และลูกค้าที่ผิวมันนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นอ่า two way ที่เป็นสูตร Oil Free นะคะ ก็คือจะไม่มีน้ำมันนะคะ อันนี้สามารถควบคุมเหงื่อควบคุมความมันได้
อืม โอ้ดีเลยนะคะเพราะอย่างนี้นี่ก็เป็นผิวมันทีโซน
ค่ะตัวเนี้ย อ่าใช่ค่ะ เป็นผิวผสมนะคะผิวมันได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ สูตรถัดมา
อ่าสูตรที่สามนะคะ ก็จะเป็น Spot Nourishing นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถบสีฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
สูตรนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ผิวธรรมดาถึงลูกค้าที่ผิวแห้งนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เขาจะมีส่วนผสมของ Moisturizer นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้านนะคะ เนื้อแป้งติดทนนาน
ค่ะ
ค่ะ
สูตรสุดท้าย
อ่าสูตรสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Spot Lightening นะคะ เป็นแถบสีเขียวนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อืม
ก็จะเป็นสูตรบางเบานะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการแต่งหน้าแบบบางเบานะคะ
ค่ะ
ปกปิดแต่ติดทนนะคะอ่า
อ่านะคะ
นะคะอันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะคะอ่า
ค่ะอ่า อ่านี่ก็คือการแนะนำนะคะเบื้องต้นว่าแต่ละแถบสีหรือแต่ละสูตรเขาดียังไงนะคะเพราะว่าบางครั้งแล้วลูกค้าเขามาเนี่ยเขาถูกใจเป็นแถบสีแต่มันอาจจะไม่ไม่ตรงกับสีผิวบางท่านบอกว่าอุ๊ยชอบมากเลยเนี่ยสีเขียวเป็นสีถูกโฉลกแถบสีเขียวแต่ผิวนะไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็นสูตรนี้ได้หรือเปล่าเพื่อนๆพี่ๆ
ค่ะ
บี เอ ก็จะได้แนะนำนะคะให้ตรงกับสภาพผิวของคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยไม่ใช่เลือกที่สีสัญลักษณ์ของแต่ละสูตรแต่ละกล่องแบบนี้นะคะแต่ก็จะมีคำถามเช่นเดียวกันนะคะคุณน้องว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติของแป้งเขาเนี่ยจะมีส่วนผสมของรองพื้นแล้วก็กันแดดได้ ยี่สิบ เท่า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าลูกค้าบอกว่าในเมื่อผสมรองพื้นให้แล้วผสมกันแดดให้แล้ว แล้วยังต้องใช้ครีมกันแดดอีกไหมคะ
อ่าถามว่ายังต้องใช้ครีมกันแดดอีกไหมนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ครีมกันแดดด้วยจะดีกว่านะคะเพราะว่าอ่า
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ ที่ผสมสารกันแดดต่างๆนะคะ อันเนี้ยเวลาเราทาจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทาปริมาณที่เยอะนะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทาปริมาณที่เยอะแล้วก็จะไม่ได้ค่า เอส พี เอฟ นะคะ และไม่สามารถที่จะปกป้องได้ค่อนข้าง เยอะกว่าครีมกันแดด
อ๋อค่ะก็
นะคะอ่า
เข้าใจง่ายๆค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของแป้งที่มีส่วนผสมของกันแดดหรือว่าครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของสารกันแดดนะคะ เราจะไม่ได้ทามันเยอะมากพอที่จะทำให้ได้รับค่ากันแดดที่สูงพอที่จะปกป้องผิวจากรังสี
ใช่
ยู วี ดังนั้นคุณน้องแนะนำนะคะว่ายังคงต้องใช้ครีมกันแดดก่อนแต่งหน้าก่อนทาแป้งเป็นประจำเพื่อเสริมประสิทธิภาพนะคะในการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ยังคงมีคำถามถัดมาด้วยนะคะว่า
ใช่
อันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้น
ค่ะ
มีรองพื้นในตัว และมันจะแตกต่างจากแป้งฝุ่นยังไงคะเพราะว่าก็มีคุณลูกค้าบางท่าน ใช้แป้งฝุ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะนอกจากแตกต่างแล้วมัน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 จะใช้กับแป้งฝุ่นได้ไหม ใช้ร่วมกันได้ไหม
อืม อ๋อค่ะ
อ่าค่ะ
อ่าถ้าแป้งฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างก่อนนะคะ ระหว่างแป้งฝุ่นกับแป้ง ทูเวย์ นะคะ
ค่ะ
สำหรับแป้งฝุ่นนะคะ เขาจะเป็นแป้งฝุ่นเป็นแป้งที่มีเนื้อบางเบานะคะแล้วก็เป็นแป้งแป้งที่ซับความมันนะคะ
อืม
อ่าซับความมันอย่างเช่น
ค่ะ
ครีมบำรุง ครีมกันแดดนะคะ หรือใช้คู่กับรองพื้นนะคะอ่า
ค่ะ
เพื่อที่จะซับความมันของครีมรองพื้น ซับความมันของคอนซีลเลอร์นะคะ อ่า
อ่า
นะคะ เขาจะมีความเบานะคะอ่า
ค่ะ
แล้วก็สีแป้งก็จะมีทำให้ผิวหน้ามี มี มีความ นวล
นวลเนียน
เนียนนะคะเป็นธรรมชาตินะคะอ่าส่วนแป้ง
อ่า อ๋อ
two way เขาก็จะเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเน้นปกปิดและติดทนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็สามารถใช้อ่าเป็นเป็น แป้งที่ ใช้ในเวลาที่แบบว่าเราเร่งรีบใช่ไหมคะ
อ่ะ เร่งรีบ
เราก็สามารถทาแป้ง
อ่า
two way นะคะ อย่างเดียวได้เลย
อ๋อ ก็คือแต่งหน้าแบบเร่งด่วนเร่งรีบอ่านะคะก็ใช้เป็นแป้ง
นะคะ อ่าใช่ค่ะ
two way แต่ในส่วนของแป้งฝุ่นก็อย่างที่เราอ่าใช้ซับหน้าระหว่างวันก็ได้ใช้หลังลงรองพื้นหรือลงพวกครีมบำรุงครีมกันแดดก่อนแต่งหน้ามันจะมีความมันนิดนึง
ได้ค่ะ ใช่ใช่
ใช้แป้งฝุ่นซับ เพราะอย่างนั้นก็เห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็สามารถใช้ร่วมกันได้
ใช้ร่วมกันได้ค่ะก็ลงแป้งฝุ่นก่อน
อ่านะคะ ค่ะ
นะคะ แล้วตามด้วยแป้ง two way นะคะอ่า
อืมนะคะก็จะทำให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆ บี เอ สามารถที่จะจำแนกนะคะระหว่างแป้งผสมรองพื้นกับแป้งฝุ่นออกได้อย่างชัดเจนรวมทั้ง
ใช่
คำถามจากลูกค้าแบบนี้มีมาไม่น้อยเลยค่ะคุณน้องว่าอ่ะ แป้งฝุ่นลูกค้าบอกมีแล้วและเอ๊ะอยากได้แป้งเค้กเพิ่ม เอ๊ะมันจำเป็นไหมอย่างนี้เพื่อนๆพี่ๆ บี เอ ก็จะได้สามารถขายทั้งแป้งผสมรองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นไป
ใช
พร้อมๆกั่นได้เลยเนาะอย่างนี้ช่วยเพิ่มยอดขายนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นคุณน้องมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะในส่วนของแป้ง Tellme Sport ทั้งสี่สูตรนี้
อ่ะเราก็มาดูในส่วนของราคา
อ่าค่ะ
นะคะอ่ะนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของราคา refill นะคะ ก็ราคานะคะ
ค่ะ
ราคาจะเป็นราคาที่อ่าเท่ากันหมดเลยนะคะ ราคาอยู่ที่
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะอ่ะนะคะ
อ่า ราคาป้าย สามร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วมันจะมีอีกคำถามหนึ่งก็คือ
ค่ะ
โดยเฉพาะแป้งรุ่น สปอร์ต Sun Control เนี่ยเขาเขามีเบอร์สีเยอะเยอะกว่าเพื่อนเลยอ่ะมันมันมันคืออะไรคะ
ค่ะ อ่า
หรือว่าอ่าอย่างรหัสเบอร์สีเขามี S ด้วย ซึ่งตัวอื่นเขาจะไม่มี
อ่า อ่า ไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เขาจะเป็นรุ่นที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นรุ่นที่ปกปิดเป็นพิเศษถูกไหมคะเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูที่สีก่อนละกันนะคะ ก็อันนี้เขาจะมีทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
จะมีเขาจะมีเบอร์ก็คือจะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่
ค่ะ
แล้วมี S ด้วย
อ๋อ เพิ่มมา
ใช่ไหมคะ อ่า
มี S ด้วยอ่า
อ่าใช่ค่ะ จริงๆแล้วโทนสีอะ ระหว่างที่ไม่มี S กับมี S นะคะ
ค่ะ
จริงๆเขาคือโทนสีเดียวกัน เพียงแต่ว่านะคะสีที่นำหน้าด้วย
ค่ะ
S คือสีเขาจะดูซอฟต์กว่า
ค่ะ อ๋อ
คือสีจะอ่อนกว่านิดนึง แต่จะอยู่ในโทนเดียวกันอยู่
จำแนกง่ายๆคืออยู่ในโทนเดียวกัน
อ่า
จะเป็นเบอร์หนึ่งหรือ เอส หนึ่ง เขาคือโทนเดียวกัน
ใช
แต่ถ้านำหน้าด้วย
่
S สีเขาจะ soft กว่าเท่านั้นเองอ่าแต่เป็นเฉดเป็นโทนเดียวกัน
ใช่ค่ะอ่า ใช่ค่ะ อ่า
อ่าดังนั้นก็ ไม่สับสนนะคะ เวลาที่จะแนะนำเบอร์สีให้กับคุณลูกค้านะคะที่สนใจจะเลือกรับเป็นแป้ง Tellme Sport สูตร Sun Control นั่นเองนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ในสูตรทั้ง สี่ สูตรนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีนะคะ แล้วก็ใช้ดี
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ที่คุณน้องแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละรุ่นแต่ละสูตรก็จะทำให้เพื่อนๆพี่ๆ บี เอ แต่ละท่านคงจะสามารถเชียร์ขายแป้งนะคะ Tellme Sport ทั้ง สี่ สูตรกันได้ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณครูน้องมากๆเลยนะคะที่มาให้ความกระจ่างนะคะในเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็น แป้งรุ่นขายดี แต่มันยังมีอะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะที่เราอยากจะไขข้อข้องใจให้มันคลิกนะคะ
ใช่ค่ะ
และหลังจากนี้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าพี่ๆ บี เอ ทุกท่านก็คงจะสามารถเพิ่มยอดขายในส่วนของแป้ง Tellme Sport สี่ สูตรนี้ได้ดีกว่าเดิมนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณน้องมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่มาให้ข้อมูลและก็เทคนิคการขายดีๆกับเพื่อนๆพี่ๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
บี เอ ทุกท่านนะคะ และเอาไว้ติดตามกันนะคะว่าในคลิปหน้านิดและครูน้องจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะนำมาพูดคุยพร้อมทั้งนำเทคนิคการขายมาแนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆ บี เอ ทุกท่านได้ติดตามชม เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ